นะครับอ่ะมาคุยกับทางแบงก์กันแบงก์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอมแล้วก็นักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับ
โอเคครับก็วันนี้มี3 report นะครับมี Post Result Meeting ของ PLANB ตัว ประชุมนักวิเคราะห์นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยโทนภาพรวมก็อาจจะเป็นลบเล็กน้อยนะครับมีเรื่องใหม่คือตัว Guidance ของปี 2026 นะครับที่ภาพรวมเนี่ยบริษัทเขาให้ไว้ Conservative กว่าประมาณการเดิมของเรานะครับ ซึ่งในปี 26 เนี่ย PLANB ก็จะไม่เน้นเรื่องของการเติบโตมากนะครับแต่ว่า เน้นเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานนะครับเรื่องของการลด cost ให้ทำให้ cost มันมี efficiency มากขึ้นนะครับ ภาพรวมเรายัง maintain outperform rating นะครับแต่ว่าปรับราคาเป้าหมายลง 11% นะครับจาก 6.41 เป็น 5.73 นะครับก็จากตัวปรับ justify PE ลงจาก 21 เท่าเป็น 14 เท่านะครับสะท้อน stage ของบริษัทที่เปลี่ยนจาก growth เป็น maturity นะครับ เราได้ปรับ ประมาณการ งบปี 26 27 28 ลง 12% 9% แล้วก็ 13% นะครับตาม ประมาณการปี 25 ที่ทำไว้ต่ำกว่าออกมาจริงต่ำกว่าที่เราคาดประมาณ 9% นะครับแล้วก็จาก guidance ของบริษัท ภาพของปี 26 นะครับแต่ว่าที่เราปรับลงมาเนี่ย ประมาณสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์กำไรก็ยังโตได้ดีอยู่นะครับประมาณสัก 14% นะครับก็หลักๆเนี่ยมาจากการรับรู้รายได้เต็มปีของสื่อที่ควบรวมมาในปี 25 นะครับแล้วก็ตัวธุรกิจ engagement ที่โตดีก็คือพวก มวยแล้วก็ธุรกิจฟุตบอลนะครับ ก็ รายได้ปี 26 เราทำ Out of Home เนี่ยโตอยู่ที่ 7% นะครับเทียบกับสมาคม Media Agency ที่ทำ 10% นะครับแล้วก็ตัวรายได้ของ Engagement เนี่ยเราทำโต 15% หลักๆมาจากตัวธุรกิจมวยที่โตเยอะประมาณ 30% ก็ภาพรวมยัง maintain outperform นะครับแต่ว่าปรับ target price ลงมานะครับหลักๆมาจากตัวปรับตัว justify PE ลงจาก 21 เท่าเหลือ 14 เท่านะครับก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย growth มันเยอะแต่ว่าตอนนี้ growth อาจจะเริ่มเบาลงเริ่มช้าลงแล้วก็ปันผลเพิ่มขึ้นนะครับ ก็แต่ทั้งนี้ก็ยังมี upside เพิ่มเติมกับประมาณการกำไรประมาณสัก 5% ต่อ traffic รถไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น 10% นะครับจากการดำเนินนโยบายพวกรถไฟฟ้า 20 บาทแล้วก็ 40 บาทตลอดสายครับอันนี้คือ PLANB